โอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะเฮียไก่บอลเต็งนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งทุกวันนะครับวันละสองคู่เน้นๆนะ ก่อนอื่นเลยก็โอ้โหถือว่า ถือว่าเจ้ากันไปนะครับ ก็เมื่อสรุปผลบอลของเมื่อคืนเนาะให้ไปทางด้านของอ่าแมนยูแล้วก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็แมนยูต่อในที่ราคาอ่าครึ่งควบลูกก็โดนกันไปนะเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะแล้วก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับก็ต่อในที่ราคาอ่าหนึ่งลูกนะครับ ก็ยิงขี้แตกขี้แตนเลยนะครับสามลูกเต็มๆนะครับ ผมบอกแล้วนะครับคู่นี้น่าจะมีสกอร์สูงแน่นอนครับ อ่ะก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มแบบเดียวกับเฮียไก่นะ ก็มีกลุ่มมาแนะนำนะครับ กลุ่มบอลเต็งนะครับ ก็คนก็สี่ร้อยอ่าสี่ร้อย แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับอ่าสี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย อ่าสี่ร้อยแปดสิบหกขออภัยด้วยนะ ก็เพิ่งดึงลูกค้าเข้าล่าสุดเนาะ อ่าก็แนวทางมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แนวทางมีเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะก็มีเซียนละหลากหลายนะครับถ้าใครที่ อยากเข้ากลุ่มของเฮียไก่นะครับ ก็แอดที่ไลน์ ซี เค สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ได้เลยนะครับ ก็ แอดมาแล้วก็ ทักมาด้วยนะครับ ไม่ใช่แอดมาไม่ทักนะครับ มันไม่ใช่นะ ก็ต้องทักเฮียไก่มาก่อนนะครับ ไม่งั้นถึงจะคุยกันได้นะครับ ต้องให้เฮียไก่ทักนี่ไม่ใช่นะครับ ก็แอดที่ไลน์ ซี เค สองหนึ่งสี่ศูนย์ อ่ะเรามาสรุป อ่าวิเคราะห์วันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ ให้อ่าเตะกันอ่ะให้ ลีกกัลโช่เซเรียอานะครับ อิตาลีเนาะก็คู่แรกนะครับ เตะกันในเวลาสามทุ่มนะครับ ก็ ลาซิโอต้อนรับการมาเยือนของโคโตเน่นะครับ ต่อในที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับ ตอนนี้ไหลลงมาเป็น อ่าลูกครึ่งแล้วเนาะ อ่าสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้ที่พบกันมานะครับ ลาซิโอนะครับชนะสามนะครับ เสมอหนึ่งอ่าแพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับก็ ชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับ ถือว่าเป็นทางด้านลาซิโอนะครับที่ชนะมากกว่านะครับ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของ ลาซิโอกันบ้างดีกว่านะครับห้านัดหลังสุดนะครับลาซิโอนี่ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างตกนะครับ ชนะหนึ่งนะครับ เสมอศูนย์นะครับ แพ้สี่นะครับ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับ ล่าสุดไปแพ้ยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ไปที่หนึ่งประตูต่อสามนะครับ แล้วก็ไปแพ้โบโลญญาไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ในอ่าในบ้านของโบโลญญาเนาะ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดในบ้านดีกว่านะครับห้านัดหลังสุดในบ้านเนาะ ล่าสุดก็ ไปแพ้อาบาเยิร์นมิวนิกไปที่หนึ่งประตูต่อสี่ในบ้านตัวเองขาบ้านแล้วก็ที่เหลือชนะหมดเลยนะครับ ก็ชนะ สี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งถือว่าฟอร์มก็ในบ้านก็ค่อนข้างร้อนแรง อ่าเรามาดูอีกทีมหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ ทีมโคโตเน่นะครับ อ่าโคโตเน่นะครับสถิติห้านัดหลังสุดนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างแย่นะครับล่าสุดก็ไปโดน อ่าอ๋อขออภัยนะครับล่าสุดนะครับก็ ไปอ่า ชนะโตริโน่ไปที่สี่ประตูต่อสองนะครับ แล้วก็โดนอ่าอาตาลันตายิงในบ้านขี้แตกเลยนะครับ ห้าหนึ่ง เลยนะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างอ่าเริ่มกลับมาเริ่มกลับมาได้แล้วนะ มองมองอ่ามองโคโตเน่ก็น่าจะมี มีแรงที่จะสู้นะครับฮึดสู้เนาะอารมณ์สถิติการเยือนนะครับ การเยือนก็ไม่เคยชนะใครมาก่อนเลยนะครับโคโตเน่นะครับและดูตารางอันดับด้วยตารางอันดับ ลาซิโอกับโคโตเน่โอ้โห คู่นี้นะครับห่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับห่างกันฟ้ากับเหวเลยเนาะก็ลาซิโอนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับแข่งไปยี่สิบห้าครั้งนะครับมีอยู่สี่สิบสามแต้มนะครับโคโตเน่นะครับแข่งอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับแข่งไปยี่สิบหกครั้งนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับ ถือว่า ต่างคันมากเลยนะครับก็มีแต่คนรู้กันเลยนะครับว่าต้องอ่าใส่ทีมอะไรนะครับ แต่เรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้กันมั่งดีกว่านะครับหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้นะครับ อ่า rate แรกนะครับ rate แรกนะ rate แรกก็เปิดมาในที่ราคาหนึ่งครึ่งควบสองนะครับแล้วก็ rate สองนะครับ ก็ไหลลงเหลือหนึ่งครึ่งอย่างเดียวนะครับ ถือว่าน่าจะไม่น่าจะยิงเกินสองเจ้ามือคิดอย่างนั้นเนาะ อัตราการจ่ายของ อ่าลาซิโอนะครับจากเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับลดลงมาเหลือแปดสิบเก้าสตางค์นะครับอัตราการจ่ายของอ่าโตริโน่นะครับจาก rate แรกก็เก้าสิบสามสตางค์ ลดลงมาเหลืออ่าหนึ่งบาทอ่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขออภัยด้วยนะครับเพิ่มขึ้นเป็นอ่า หนึ่งบาทสี่สตางค์ อ่าเกมนี้น่าจะ อ่ายิงกัน น่าจะชนะน่าจะ สามศูนย์ ไม่ก็อ่าประมาณนี้ประมาณที่เขาคิดไว้นะไม่เกินน่าจะไม่เกินสองลูกที่อ่าลาซิโอยิงเจ้ามือเลยลดลงมานะครับ อ่ะ แล้วก็เกมสูงต่ำของทั้งสองทีมนี้นะครับ rate แรกนะครับ rate แรกก็ยังคงที่เนาะ อ่า rate แรกกับ rate สองเนาะ rate แรกก็สามลูกควบสามครึ่งนะครับโอ้โหเกมนี้ อ่า rate สองก็สามลูกควบสามครึ่งอัตราการจ่ายก็เท่าเดิม rate เดิมนะครับก็หนึ่งบาทหกสตางค์นะครับอัตราการจ่ายของต่ำก็ หนึ่งอ่าแปดสิบสี่ แปดสิบสี่สตางค์นะครับก็ถือว่ายังคงที่ไม่ไปไหนนะครับ อ่ะ เกมนี้นะครับเกมนี้นะผมขอมองไปทางด้านของอ่าลาซิโอนะครับ ลาซิโอน่าจะยิงเกินสองลูกแน่นอนครับเจอกับอันดับโลกของตารางถ้าไม่เจอบอลผ้าป่านะครับถ้าไม่เจอบอลผ้าป่า ถ้าไม่ผ้าป่าคว่ำนะครับถ้าผ้าป่าคว่ำน่าจะอ่าเสมอกันไม่ก็ยิงแค่ลูกเดียวประมาณนั้นนะ ลาซิโอต้องเอาอ่าเอาแต้มแน่นอนครับหนึ่งลูกสองลูกอาจจะมีแน่ลุ้นลูกสามแล้วก็ลูกสองนะครับ หนึ่งลูกและลูกสองเนี่ยน่าจะมีนะ โอเคครับก็สรุปเป็นลาซิโอนะครับ อ่าคู่ที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของอ่าอตาลันต้าอีกเช่นเคยกาโชเซเรียอาอิตาลี อ่าเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับอตาลันต้าต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียนะครับ ต่อในที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับตอนนี้ไหลลงเหลือลูกครึ่งเหมือนอ่าไหลลงมา เหลือลูกครึ่งเนาะอ่าสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้ก็แข่งแค่สองครั้งนะครับเป็นทางด้านของอตาลันต้าชนะหนึ่งครั้งนะครับเสมอหนึ่งนะครับถือว่า สองครั้งก็ไม่ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะเราดูสถิติของอตาลันต้านะครับห้านัดหลังสุดเนาะก็ชนะสามนะครับเสมอศูนย์นะครับแพ้สองก็ถือว่าฟอร์มก็ชนะมากกว่า ล่าสุดก็แพ้อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ล่าสุดไป ชนะโคโตเน่ไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งในบ้านตัวเองเนาะแล้วก็ชนะซัมโบโดเรียนอกบ้านนะครับไปเยือนเขานะซัมโดเรียชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดหลังนะครับชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างร้อนแรงอีกเช่นเคยอตาลันต้าถ้าไม่แพ้ยักษ์ใหญ่นะครับถ้าไม่แพ้ยักษ์ใหญ่โดนยูฟ่าอาเรอัลมาดริด โดนในบ้านอ่าแต่น่าจะเตะสนามกลางนะเท่าที่จำไม่ผิดนะครับอ่ายูฟ่าเนาะ เตะกันในยูฟ่าอ่าลีกยูฟ่าเนาะ อ่ะ ก็ชนะสามนะก็ ถือว่าแพ้แค่เรอัลมาดริดทีมเดียวก็ทีมยักษ์ใหญ่ใหญ่จริง และก็ชนะโคโตเน่ในบ้านห้าประตูต่อหนึ่งถือว่ายิงขี้แตกเหมือนกันนะครับอตาลันต้าก็ชนะนาโปลีด้วยสี่ประตูต่อสองก็ยิงขี้แตกอีกเช่นเคย อ่าเรามาดูของอ่าสเปเซียกันบ้างดีกว่านะครับสถิติห้านัดหลังนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างตกนะครับฟอร์มค่อนข้างตกล่าสุดก็ไปเสมอกับอ่าเบเนเวโตในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็โดนยูเวนตุส ในบ้าน อ่าสามประตูต่อศูนย์โดนยูเวนตุสยิงในบ้านนะครับในบ้านยูเวนตุสนะ แล้วก็ไปเสมอกับอ่าปามากันโชแต่ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ อ่าการโชอย่างเดียวนะครับ ก็เสมอไปที่สองประตูต่อสองในบ้านตัวเองเนาะสถิติการเยือนนะครับห้านัดหลังสุด ก็ ชนะหนึ่งนะครับเสมอศูนย์แพ้สี่ถือว่าแพ้เยอะมากเลยนะครับก็ไปชนะ ทีมเดียว ซัสโซโลนะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่ง อ่ะก็อันดับของทั้งสองทีมนี้นะครับก็โอ้โหมันก็เหมือนฟ้ากระเหวอีกเหมือนกันนะครับ ก็ห่างกันอาถึงสิบอันดับสิบอันดับเนาะ อตาลันต้านะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับแข่งยี่สิบหกครั้งนะครับมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มนะครับ แล้วก็ได้นะครับได้หกสิบนะครับเสียสามสามถือว่าได้เยอะและเสียน้อยถือว่า ฟอร์มก็น่าจะเล่นดีนะครับและยิงได้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ดูฟอร์มของอ่าสเปเซียนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ มีอ่าแข่งไป ยี่สิบหก ครั้งนะครับ แล้วก็แต้มมีอยู่ ยี่สิบหก แต้มเนาะฟอร์มก็ยิงไปได้ สามสิบสาม ครั้งนะครับ เอายิงได้ สามสิบสามแต้ม สามสิบสาม ลูกเนาะ ก็เสียไปถึง สี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ถือว่ากองหลังน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะ ทีมของสเปเซียนะครับ เรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้นะครับ อ่ะ จะดูอ่าลืมอธิบายนะคู่แรกเนาะลืมอธิบายก็ผมจะดูในที่เบ็ดสามหกห้าเนาะ อ่ะ rate แรกนะเปิดมาในที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับ ตอนนี้ไหลลงเหลืออ่าลูกครึ่ง และอัตราการจ่ายของ อ่าอตาลันต้าเท่าเดิมนะครับ จาก แปดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็เหลือ แปดสิบเจ็ด สตางค์เหมือนเดิมเนาะไม่ไปไหนนะครับ และอัตราการจ่ายของสเปเซียนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ จาก หนึ่งบาทสาม สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งบาทหก สตางค์นะครับ อ่าเกมสูงต่ำนะครับ rate แรกนะครับ rate แรกนะก็สามลูกควบสามครึ่งนะ ตอนนี้ก็ไหลลงเหลือสามลูก อ่าแล้วก็อัตราการจ่ายของเกมสูงนะครับหนึ่งบาทสองสตางค์นะครับ ลดลงมาเหลือ เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ อัตราการการจ่ายของสูงเนาะ อัตราการจ่ายของต่ำนะครับ ก็ แปดสิบแปด สตางค์เพิ่มขึ้นเป็นอ่าเก้าสิบสาม สตางค์นะครับ เกมนี้ผมมองนะถ้าไม่เจออ่าบอลพระป่านะครับ อ่าหนึ่งลูกมีแน่นอน สองลูกก็น่าจะมี และลุ้นลูกสามลูกลูกลุ้นลูกสามกับลูกสองเนาะ อ่าก็ขอฟันธงไปที่อาตาลันต้าเลยนะครับอาตาลันต้ากับลาซิโอนะครับคู่นี้เนาะถ้าไม่เจอบอลพระป่านะครับ ก็เจออันดับโหลขนาดนี้เอาแน่นอนครับเอาแน่นอนและในบ้านตัวเองเนาะ อ่าก็จะมากดให้ดูเลยนะครับ กดให้ดูเลย อ่ะผมขอต่อลาซิโอนะครับ ต่อลาซิโอไปที่ หนึ่งลูกครึ่งมีแน่นอนครับ สองพัน บาท อ่ะแล้วก็ อ่าอาตาลันต้า อ่าหนึ่งหนึ่งลูกครึ่งมีแน่นอนครับ จัดไปเลยครับ สองพัน บาท อ่าเบาๆไปเนาะไม่อยากจะ ไม่อยากจะเติมมาแทงเยอะเนาะไม่อยากจะแทงเยอะก็เก็บตังไว้ดีกว่านะครับ เก็บตังไว้อ่าเก็บไว้สเต็ปสร้างบ้านด้วย อ่ะก็ใครที่อยากได้สเต็ปนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ กลุ่มเนาะกลุ่มก็มีเยอะแยะเนาะ นี่ครับก็ให้มาก็สรุปผลบอลที่เสียเมื่อคืนที่ได้เมื่อคืนแต่ได้มากก็เสียแน่นอนนะ ก็มีเซียนมากมายนะมีเซียนมากมายก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดที่ไลน์ ซี เค สองหนึ่งสี่ศูนย์ ได้เลยนะครับ ทักมาคุยกับเฮียเลยนะครับ ว่าอยากเข้ากลุ่มว่าเปิดยุทธขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทเนาะก็เข้ากลุ่มเฮียไก่ได้เลยเนาะ เออ อ่ะ อย่าลืมนะครับแอดที่ไลน์ ซี เค สองหนึ่งสี่ศูนย์ เนาะ แอดมาแล้วทักมาด้วยเนาะก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของเฮียไก่นะครับ ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ ดีกว่านะครับ ก็กราบสวัสดีครับ